สวัสดีครับ เจอกับต้องอีกเช่นเคย ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเด็ก เออไม่รู้ว่าอนุสาวรีย์ตอนนี้ช่วง เกือบเกือบเย็นเนี่ย จะมีอะไรกินบ้าง เราเดี๋ยวเราจะเดิน ตั้งแต่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็กไปถึงอนุสาวรีย์ มีอะไรกินบ้างเขาบอกว่าว่ามีข้าวเหนียวหมูทอดอร่อยถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ไลค์ subscribe ด้วยกดไลค์กันเยอะๆไป ไปกินกัน นี่โรงพยาบาลเด็กก็อยู่ฝั่งตรงข้าม เออแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถีด้วย โรงพยาบาลเด็กอยู่แถวๆนู่นนู่นโรงพยาบาลเด็ก นี่แล้วนี่ อยู่ทางเข้าวัดมะกอก อยู่ทางเข้าวัดมะกอกแล้วเออ เขาบอกว่า ข้าวเหนียวตรงหน้าวัดมะกอกเนี่ยอร่อยมากเลย เราลองซื้อกินกันดีกว่า อยู่หน้าเซเว่น นี่ร้านป้าเขาอยู่หน้าเซเว่นเลยนะ มันเป็นหมูหรือเป็นเนื้อเราเข้าไปดูกัน เป็นไงน่ากินไหม มันมีทั้งหมูทั้งเนื้อเหรอครับป้า นะ ป้าครับตามผมหน่อย ฮึบฮึบฮึบเป็นห่อเป็นห่อหมูหวานเค็ม มีทั้งหมูทั้งเนื้อเหรอครับป้า
มีทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
ทำ
อืม อันนี้หมูไหมครับป้า
อันนั้นเนื้อหวาน
เนื้อหวาน ห่อเท่าไหร่ครับ
ถุงละสามสิบ
ถุงละสามสิบใช่ไหม เอา จะไม่เอาเอาหมูนี้ดีกว่า เอาหมูนี้ครับป้า ได้มาแล้วข้าวเหนียวหมูทอด ร้านป้าเขาบอกว่าอร่อย อร่อยเออ ผมก็ ต้องซื้อมาลองชิมดูมันเป็นข้าวอ่าเป็นข้าวเหนียวหมูทอดเป็นหมูชิ้นทอดนะไม่ใช่หมูแผ่น ร้านป้าเขาจะมีหมูแผ่นหมูฝอยด้วยแล้วก็มีเนื้อทอดด้วยเนื้อแดดเดียวทอดอืม เนื้อแห้งทอด แต่ผมไม่ได้กินเนื้อไง ก็เลย กินหมูทอดอืมแล้วก็มีหมูก้อนกลมๆด้วย เออ ไป เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย ย่านนี้ก็เป็นย่านร้านขายยา โอ้ร้านขายยาเพียบผมบอกเลย โอเค ไปไปไปเดินไปเรื่อยเราเดินไปที่อนุสาวรีย์ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินแล้วก็ไปหาอย่างอื่นกินด้วยไป แล้วมันมีสิ่งหนึ่งเว้ย ที่ผมอยากจะลองกินมานานแล้ว มันอยู่ตรงหน้าธนาคารออมสินเนี่ย อืม ผัดไทยหอยทอด เป็นร้านรถเข็นป้าเขาจะนั่ง นั่งแบบนั่งเหงาๆอยู่อ่ะเราลองชิมกันดีกว่าไป เนี่ยหน้าธนาคารออมสินเนี่ยเออ ป้าครับ มีแต่ใส่กล่องไม่มีใส่จานใช่ไหม มีใส่กล่องอย่างเดียวเออฮะเอาใส่กล่องก็ได้ เอามีทั้งผัดไทยหอยทอดเลยใช่ไหม
ไม่รอใครค่ะ
เอาผัดไทย ผัดไทยอือฮึเอารสเอารสแบบปรุงมาเลยนะเอาเผ็ดเผ็ดรสจัดๆเลย นี่ผมมาประเดิมมันเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ออกมา
ป้าขายกี่โมง
บ่ายสาม
ปกติอ๋อปกติ ผมมาบ่ายๆไม่ไม่ค่อยเจอ
มาขายตอนช่วงธนาคารปิดแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
เกิดอยู่แล้วค่ะ
ใส่เลยใส่เลย
มาวันไม่ได้ธนาคารต้องรถเข้ารถออก
อืม
ไง
เอาล่ะได้มาแล้วผัดไทยหอยทอดเออ ไม่ใช่ผัดไทยผัดไทยอย่างเดียวไม่ได้หอยทอด <laughs> ผัดไทยในราคาสี่สิบบาทโอ้มีทั้งกุ้งแห้งมี มีมีทุกสิ่งที่ผัดไทยควรจะมีอ่ะแล้วผมก็ให้เขาปรุงมาให้เลยนะเราก็รอบีบมะนาวอย่างเดียว มา ถ้าเรามา อ้าวทำไมหน้ามืดๆหน้ามืดๆอืมถ้าเรามาป้ายรถเมล์นี้ที่เขากำลังทำอยู่อ่ะเออเกาะพหลโยธินอ่ะ แล้วถ้าเราไม่ได้กินเกี๊ยวกุ้งทอดอ่ะ มันจะผิดบาปมากเลยเพราะเกี๊ยวกุ้งทอดร้านร้านนี้มาถึง ถ้ามาผ่านมาเราต้องกิน อร่อย นี่ถ้ามาแถวนี้พลาดไม่ได้ เอา เกี๊ยวกุ้งสับชุดหนึ่งครับยี่สิบบาทอ่าฮะ
จ้า ราดน้ำจิ้มได้ไหม
แยกมาแยกมาครับป้าผมขอพริกทอดด้วยนะน้ำจิ้ม
ได้ได้
อ่าฮะ เอาล่ะเอาล่ะเรียบร้อย ได้มาแล้ว เออ ได้เกี๊ยวกุ้งมายี่สิบบาท กับน้ำจิ้มมีพริกทอดด้วยน้ำจิ้มมะขามอ่ะ ตรง เกาะราชวิถีอ่ะมีร้านโจ๊กอยู่ อยากกินอ่ะแต่ว่าดูดิของมันเต็มมือแล้วอ่ะเออ ทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบบาท ผัดไทยสี่สิบบาท เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งทอดยี่สิบ แล้วก็ข้าวเหนียวหมูทอดอีก ข้าวเหนียวหมูทอดอีก สามสิบเก้าสิบบาท ถ้ากินโจ๊กอีกก็คงอ้วกอ่ะ <laughs> โอเคไป เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว เราค่อยลองกินโจ๊กกันเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินก่อน เออไปหา ไปนั่งกินกันใน ในศูนย์อาหารเซ็นเตอร์วันดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปนั่ง เพราะที่นั่นเย็นดี ไป เอาล่ะได้เวลาลองกินอาหารของเราแล้ว เออเดี๋ยวเราเริ่มจากข้าวเหนียวหมูทอดก่อนเลยดีกว่าข้าวเหนียวหมูทอด หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เขาแพ็คมาให้แยกหมูแยกข้าวเหนียวมาสามสิบบาท โอ้โหแกะออกมาแล้วหอมเลยว่ะข้าวเหนียวก็จะถุงประมาณนึงประมาณเนี่ยฝ่ามือเนี่ย เออ ช่วงเนี้ย ช่วงอุ้มมืออ่ะช่วงอุ้มมืออ่ะ และในหมูทอดก็หมูทอดก็มีประมาณห้าชิ้นชิ้นใหญ่ๆห้าชิ้นเออ แล้วก็มีพวกกากพวกอะไรด้วยเนี่ยเออ มาเดี๋ยวเราลองกินดู กากรสชาติดีนะ ผมจะเริ่มจากไอ้นี่นะข้าวเหนียว จ้ำกับ กากมันเป็นกระเทียมเป็นหมูอ่ะ กระเทียมกระเศษหมูแล้วก็เออแล้วก็พวกแป้งทอดอ่ะกรอบๆ หืม อืม อร่อยอร่อย มันก็จะเค็มๆแล้วก็หอมกระเทียมอ่ะกากเนี่ย อืม ลองกินกับหมูอ่ะ หมูทอดร้านนี้ดีนะ มันก็แบบ เนื้อข้างในมันจะนุ่มๆอ่ะแล้วข้างนอกมันจะมีเศษกรอบๆด้วย ไม่เค็ม ไม่เค็มอร่อยกินกับข้าวเหนียวกำลังกำลังดี หนูจ้ำกับกาก ก็หมูทอด หอมหอม อร่อยเลย อืม ข้าวเหนียวจิ้มกับกากอ่ะอืมกรอบกรอบมันมันอร่อย เอาหมูทอด หมูทอดข้างในมัน เขาไม่แข็งไม่กระด้างอ่ะ แล้วทอดมานุ่มดีอร่อย นี่ข้าวเหนียวกับหมู อร่อย หมดแล้วข้าวเหนียวเหลือแค่นี้ เหลือหมูชิ้นหนึ่งพอดี ข้าวเหนียวกับหมูให้มาพอดีกัน เรียบร้อย หนึ่งเมนูผ่านไป มาเดี๋ยวเมนูต่อไปเรากินผัดไทยกัน เออ ผัดไทยห่อไข่สี่สิบบาทนี่ร้านป้านี่ โรยถั่วมาให้เรียบร้อย อือหือ โดนใจสุดๆนี่เป็นไงหน้าตาผัดไทยป้า เขาห่อไข่มาให้เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวบีบมะนาวกัน บีบมะนาวลงไป เอา อดแล้วกู <laughs> เกือบไม่ได้กินดี ตายตะเกียบมาด้วย มาลุย ดูโอ้โหควันขโมง ป้าผัดใหม่ร้อนๆเลย เนี่ยแหละผัดไทยมาตรฐานมาต้องอย่างนี้ ไม่ใช่ผัดไทยเจ้าดังแบบดังๆอ่ะเออ รสชาติมาตรฐาน ทุกอย่างคือมาตรฐาน ปรุงมาให้เรียบร้อย เผ็ด เค็มหวาน แล้วก็เปรี้ยวมะนาว แล้วก็ห่อไข่มาให้เรียบร้อย สี่สิบบาทกล่องนี้แล้วผัดใหม่นะ นี่คือความคุ้มค่านะเนี่ย มีกุ้งแห้ง มีกุ้งแห้งมีไข่มีเต้าหู้ไชโป๊ รสชาติแบบ มาตรฐาน
ถือว่าเนี้ย
นี่แหละ รสชาติผัดไทยแบบ รุ่นเก่าๆ ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใส่อะไรมาก น้ำมะขามเปียก อืม แค่นั้น จบ อืม แล้วเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้แบบ ซอยเล็กนะเต้าหู้ซอยใหญ่ด้วย รสชาติไชโปเขาจะไม่เค็มมากนะอืม โดยรวมแล้ว สี่สิบบาทคุ้มค่าคุ้มราคา อืมพูดตรงๆเลย หมด
อยากใส่พริกเยอะนะ อยากใส่เครื่องใน คือแบบถ้าเราไปได้ประมาณเก้า
เกี๊ยวกุ้ง
มันก็พอกันเพราะเราอยู่ตรงกลาง
เกี๊ยวกุ้ง
แค่ไปซ้ายมันก็สะดวกกว่า ลายสี
น้ำจิ้มมะขามเปียก ที่เด็ดอันเนี้ย
ถ้าอยู่ก็ไม่
เราจิ้มดีกว่าเราใช้ระบบจิ้ม
แต่ต้องรีบไปทำธุระ เพราะว่ามันติดได้เพราะว่าเพราะมันลูกค้าไปแต่ตอนแล้ว ก็เปิดตั้งแต่ ไม่ใช้เลย แต่ท้องตอนเช้า ผักที่เขาใส่ แต่ว่า ใส่ด้วยแล้วก็มีมีแล้วก็มันมีซีอิ๊วขาวอ่ะไม่มีเป็นใบอ่ะแล้วก็มีซีอิ๊วขาว โอ้เลยกินเผ็ด เขาบอกว่า แต่วันเกิดพี่แอม แต่บอกว่าได้ไปกับเธอไม่ได้ไปคนเดียวเสร็จแล้วก็กลับไม่มีอะไร เออเอองั้นอย่าให้ เราต้องมีปัญหานั่นแหละ ไม่อยากบอกแค่บอกไว้ก่อนว่า ไม่อยากทำอะไรหรอกขึ้นมาหมด ได้ยกเว้นส้มตำเลย
เอาละ เมื่อกี้ก็เห็น รสชาติของเกี๊ยวไปแล้วนะ เกี๊ยวกับพริกทอด ผมไม่รู้ว่าเกี๊ยวของเกี๊ยวของเขาอ่ะ ผสมยังไงนะ แต่ว่ามันกรึบกรึบเกี๊ยวกุ้งอ่ะ เออ มันจะกรึบกรึบอืม มีเนื้อกุ้งอยู่หน่อยๆ เออ มันอร่อยดีแล้ว จิ้มกับน้ำจิ้มมะขามเปียกนะ อร่อยว่ะ เออ เจ้าเนี้ย ถ้ามาผมซื้อกินประจำเลยนะ อืม โอเค ถ้าอย่างนั้น เราก็ เจอกัน อี พี หน้าเลย ถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์กันด้วย นะ ผมก็ชอบ พี่ยูเขาก็ชอบ อืม ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์หน่อย เอาละ เจอกัน อี พี หน้า กินไหนเที่ยวไหน จะพาไปลุยที่ไหน ก็กดติดตามกันไว้ แล้วเจอกัน อี พี หน้า ไปละ อี พี นี้ บ๊ายบาย